Have a good trip to Bryce Canyon.
Don't see many people wearing Iron Maiden shirts.
Sorry?
Don't see many people wearing Iron Maiden shirts.
Oh, yeah. <laughs> Yeah, that's true, yeah. Do you like it, the band?
Yeah, I've seen them about 10 times.
10 times. Oh.
Including when they opened up for Judas Priest.
Oh, great.
Yeah, back in 1980.
Oh, great.
Yeah.
Sie reden über diese Band?
Yeah, come on.
สวัสดีค่ะ เราอยู่ที่ Zion National Park นะคะ เรามาเดินภูเขากันค่ะ ที่เต็มไปด้วยหินชั้นนะคะ การสึกกร่อนของหินชั้นทำให้มีความสวยงามของธรรมชาตินะคะ ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่คนเขานิยมมาเดินเที่ยวกันค่ะ เข้ามาแล้วถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวอุดร in Swiss ด้วยนะคะ
Can you jump? Can you jump? Whoa! Walk down here.
Dad, you're going far.
Only fan. It cost you.
มาถึงแล้วค่ะ จุดชมวิว โอ้ย
No more?
Lincoln.
Let's take a picture of me doing Scorpia and over there.
Mom, take a picture.
I look get ready for Mom to take a picture of us. I'm gonna scorpion by myself.
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ไปดูวิวกันค่ะ
How high up are we? How high up are we?
เดี๋ยวถนนเส้นนี้เราก็จะขับรถลงไปเที่ยวชมเช่นกันนะคะ
Mama, picture?
นี่คือก้นเหวนะคะ สำหรับภูเขาอันนี้นะคะเขาเจาะทะลวงภูเขานะคะ ถ้าเรามองจากทางด้านซ้ายมือนะคะ เห็นไหมคะว่าจะมีช่องนะคะ สังเกตเห็นไหมคะ ว่าจะมีช่องตรงนั้นก็คือเป็นช่องของอุโมงค์ของถนนนะคะ ที่วิ่งทะลุภูเขาลูกนี้ค่ะ แล้วก็ไปออกตรงมุมโน้นนะคะ แล้วก็เป็นถนน วงกตลงไปจนถึงข้างล่างค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปชมเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นมาแล้วหลังจากที่เราเดินลงไปแล้ว เราก็จะขับไปถนนเส้นนี้เช่นกันค่ะ สวยงามมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Chipmunk is here. Oh. It's mine now.